คุณผู้ชมครับวันนี้อาจจะพาคุณผู้ชมมาดูคอนเทนต์ของฟร็องซ์ ปรเมศย์ อาจวิไลนะครับต้องบอกว่าอาจารย์กามานะครับเริ่มจะมีคู่มือการใช้งานฟร็องซ์ ปรเมศย์ อาจวิไลแล้วนะฮะในช่วงนี้หลังจากที่อาการบาดเจ็บลักพาตัวเจ้าฟร็องซ์ไปนานพอสมควรนะครับพอเอ่อรักษาการบาดเจ็บกลับมาได้รีแฮบฟื้นฟูกลับมาได้นะฮะแล้วก็ได้มีเกมอุ่นเครื่องแบบสนามปิดหรือว่าลงทีมกันเองแบบสนามปิดนะฮะความคมเพชฌฆาตกองหน้าของปรเมศย์ อาจวิไลก็เริ่มกลับมานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเออกุนซือกามาเองนะฮะจะเริ่มรู้จักวิธีใช้ปรเมศย์ อาจวิไลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับปรเมศย์ อาจวิไลกันสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำประตูได้เกือบทุกครั้งเลยในการลงทีมแบบสนามปิดหรือเกมอุ่นเครื่องในช่วงก่อนโควิดนะฮะ เรียกว่าอุ่นเครื่องนัดไหนเจ้าตัวก็ยิงนัดนั้นทุกๆนัดล่ะครับรวมไปถึงเรื่องราวของน้องสาวนะฮะที่เป็นอีกหนึ่งนักเตะกิเลนผยองของเราที่มีพี่น้องหน้าตาดีนะครับ <laughs> หนุ่มๆคนไหนจะมาเป็นน้องเขยก็ฟังคอนเทนต์นี้เอาไว้นะครับตามมาฟังบทสัมภาษณ์ของปรเมศย์ อาจวิไลกันเลยดีกว่าครับ
ในช่วงอุ่นเครื่องหรือลงทีมแบบสนามปิดในช่วงที่ผ่านมาก่อนโควิดแล้วก็หลังโควิดอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะเห็นว่าปรเมศทำประตูได้เกือบทุกนัดน่าจะเกือบน่าจะทุกนัดเลยแหละนะครับมัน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 สร้างความมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหน
หลายเกมที่ลงมาก็
อืม
ก็ก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าได้ทำประตูด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เริ่มแบบความมั่นใจมันเริ่มกลับกลับมาได้เยอะ
ครับถ้าสมัยก่อนสมมุติว่าปีที่แล้วก่อนตอนที่ยิงเอ่อเทโรได้ตอนนั้นสมมุติมีความมั่นใจอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ตอนนี้ หลังจากอุ่นเครื่องมาประมาณสี่แมตช์เนี่ยมันก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่ามันก็มันยังไม่ใช่แบบเกมจริงด้วย
อืม
มันก็แบบเหมือนเป็นเกมอุ่นเครื่องอะไรเงี้ย
อา
มันประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ครับ
ครับ แต่พี่เห็นสัญชาตญาณของฟองมัน มันคล้ายเดิมแล้วนะ สมัยก่อนอาจจะใช้โอกาสเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้คือ คือ สอง ครั้งอะมันต้องมี หนึ่ง ประตู
ครับ ก็มีพี่พีอะคอย คอยเทรนให้แบบเหมือนหลังซ้อมอะไรก็แบบเหมือนมาซ้อมเรื่องการยิงประตูอะไรเงี้ยครับ
อืม อ้อ คือมันช่วยได้เลย
ช่วย ช่วยได้ครับ
เออ ครับ งั้นพี่เห็นน้องๆดาวรุ่งหลายต่อหลายคน อะคาเดมี่ ที่ให้พี่พีช่วยเทรนให้เอ่อ
ครับ
ก่อนการฝึกซ้อมชุดใหญ่เนี่ย ก็มันก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกัน
ครับใช่ครับ
ครับ ทีนี้สัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่แล้วพี่ว่าจะมาถามฟ้องเหมือนกัน เห็น เอ่อ สยามกีฬาฟุตบอลสยามลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องสาวนะ แต่ก่อนพี่เคยเห็นตอนเด็กๆตัวเล็กๆ เดาะบอลด้วยกัน เดี๋ยวนี้เขาโตแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับ
อา ครับ อ่า ห่วงน้องไหม
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอครับ ก็น้องก็เรียนด้วย
อืม
ส่วนผมก็ซ้อมบอลอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ครับ แล้วในมุมมองพี่ชายเรามองน้องเราน่ารักไหม
ก็น่ารักเหมือนเดิมครับน้อง
<chuckles> แล้วน้องสาวห่วงเราไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีได้ช่วยเหลืออะไรน้องสาวในเรื่องของการเรียนบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ ส่วนมากก็จะช่วยของเรื่องพ่อแม่ครับ
อืม
ใช่ เพราะส่งเงินเดือนให้พ่อแม่มากกว่า
ครับ พ่อแม่ก็ส่งให้น้องอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อ ใครอยากจะสมัครเป็นน้องเขยก็ทักมาหาปรเมศได้นะครับ
<laughs> ต้องถามน้องเอา
<laughs> พี่อะไป search ดูรูปสมัยอดีตเก่าๆนะครับ พี่เห็นช่วง เจ็ดแปด ขวบเนี่ย ถ้ามีปรเมศมันก็จะมีซันดี้กันมาตั้งแต่
ใช่
ตอนนั้นๆเลยอะฮะ เทคนิคยังไงที่ทำให้คบกันยาวขนาดเนี้ย
ก็เหมือนไปไหนมาไหน สมมติเราย้ายออกอะไรเงี้ยครับพอไปอยู่ที่หนึ่งก็เหมือนไปเจอกันอีกเกือบเกือบทุกที่เลยครับ
อืม อืม อืม
จนมาที่เมืองทอง
ครับ แล้วมึนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กไหม
ซันดี้เป็นอย่างนี้เหมือนมาตั้งแต่เด็กครับ แต่โตขึ้นมามันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงครับ พวกนิสัยอะไรมันก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วย
เออ คือดีไม่ดี
ตอนเด็กๆน่ารักครับ ตอนโตก็จะเจ้าชู้หน่อย
เห็นฟ้องครับบอกว่าไม่อยากจะคุยกับซันดี้แล้วเขาไม่ชอบทำตามหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันเริ่มแอคแล้วครับ
คือดู timing เวลาแล้วตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบใช่ไหมปัจจุบันนี้ก็
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่ ปีนี้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองแล้วโอ้โห
ใช่ครับ
นานมากนะ สิบสี่ ปี
ใช่ครับ
สิบสี่ ปีที่เป็นเพื่อนกันมา
ใช่ ใช่ครับ
นานจริงๆครับ ตอนนั้นฟองก็เป็นกองหน้า
ใช่ครับ
ดี้ก็เป็นมิดฟิลด์มาแต่ไหนแต่ไร
ใช่ครับ เหมือน ใช่ครับ
โอ้โห เกาะกันยาวมากๆ น่ารักมากๆนะฮะ ในคอนเทนต์ เอ่อ เดาะลูกเทนนิสนะฮะ ตอนนี้โดนพี่ต้าแซงไปแล้วนะฮะ อยากจะแก้ตัวไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้แก้ตัว
<chuckles>
เอ่อ ลูกอย่างอื่นก็ได้
มาว่ากันในอนาคต คนที่ควรแก้ตัวไม่น่าจะใช่ฟองนะ ควรจะเป็นซันดี้นะ
ครับ ใช่ ซันดี้ต้องพัฒนาครับ เรื่องเดาะลูกเทนนิส
ครับ อ่ะ คำถามสุดท้าย การซ้อมที่ เอ่อ เข้มข้นช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง กาม่าเน้นอะไร
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมเข้มข้นเหมือนเดิมครับ ก็เหมือนเรา
อืม
เราหยุดก็เหมือนแบบหยุดพักลีกก็จริง แต่การซ้อมบอลเราก็ยังเข้มข้นด้วย
อืม
ก็ เน้นเรื่องการยืนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับ set set piece อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเดี๋ยวยังไงแล้วแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United รอนะฮะ เดี๋ยวเมืองทองอาจจะมีช่วงหยุดสักหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ให้นักเตะได้พักผ่อน เราจะขออนุญาตไปเอ่อตามติดหนึ่งวันกับปรเมศนะ
ได้ครับ
เราจะไปดูฟองช่วยเพื่อนขายด้วยขายของด้วยนะตลาดไปช่วยขายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ
แบบเป็น feel ที่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งดีนะชอบมากเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะ
ใช่
เดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ โอเคครับ thank you ครับฟองครับ
ขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งนักเตะกิเลนผยองนะครับ ถ้าเกิดหายจากการบาดเจ็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความมั่นอกมั่นใจกลับมานะครับ จะถือว่าเป็นกำลังหลักของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United เหมือนกับการได้นักเตะใหม่มาอีกหนึ่งคนไกลๆเลยล่ะครับ เพราะถ้าเกิดใครตามดูฟุตบอลเยาวชนจะเห็นถึงความเฉียบคมของปรเมศอาจวิไลนะครับ ตอนนี้เขาเอาชนะในเรื่องของอาการบาดเจ็บได้แล้ว และกำลังเรียกความมั่นใจอยู่นะครับ กาม่าเองก็น่าจะประทับใจฟอร์มของปรเมศอาจวิไลไม่มากก็น้อยด้วยเช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไทยลีกกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายนเราก็เปรียบเสมือนจะได้ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ มาไว้เป็นตัวเลือกในแนวหน้าแดนรุกให้กับสโมสร เอส ซี จี Muangthong United นั่นเองล่ะครับ